เจริญสุข ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการอยู่อย่างมีสุข มาพบกับท่านทั้งหลายทาง YouTube นะเป็นประจำ ช่วงนี้นะ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะที่จริงวันที่ 10 ก็ พูดอยู่เหมือนกันแต่ว่า คลื่นมัน สัญญาณมันไม่ดีมันขัดข้องก็คือ ช่วง 2-3 วันนี้ เกิดสัญญาณไม่ดี นะ ก็คือมันเหมือนกับมี พลังอะไรสักอย่างนะพลังบุญนะเข้ามา เพราะว่า เป็นช่วงบุญกุศล ที่มีผู้ใจบุญ ได้ทำบุญ อันใหญ่ยิ่งนะใหญ่ยิ่งก็คือ สละทรัพย์มา ปูพื้นหรือว่ามาเทพื้นพระพุทธเจ้า28พระองค์ ปรับให้ดีขึ้นนะ ฉะนั้น ก็ถือว่า พลังบุญสูงมากนะเมื่อวานนี้ก็ ไปที่บ้านโยมมา ก็ กลับมาก็รู้สึกว่า ตัวร้อนเลยนะแต่ก็ พักผ่อนก็ กลับคืนมา แน่นอนบุญกุศลนะอย่างเมื่อ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ก็ไปได้ครู่หนึ่ง <laughs> ก็เห็นว่าโอ้โห นะ ตอนที่พระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ นานมาแล้ว ได้สร้าง ถวายพุทธบูชานะ สร้างเหมือนปราสาทเป็นร้อยๆชั้น งดงามมาก พลังบุญ เนี่ยคือ บุญที่เกิดจากการบูชา พระพุทธเจ้าบูชาพระธรรม บูชา บุคคลที่คนบูชาก็อยู่ในไหน นะก็อยู่ในภาวนาใหม่ ศีลใหม่นะทานใหม่ ศีลใหม่ภาวนาใหม่ ตอนนี้ เพิ่มเติมมาก็เป็นอปัจจยนามัยเนี่ยการนอบน้อม อยู่ในทานด้วยเหมือนกัน ไวยาวัจจมัยการขนขวายในการทำบุญนะนี่ก็เป็น ทานเหมือนกัน เป็นภาวนาเพื่อทำบุญเพื่อเป็นสมาธิแล้วก็ เป็นศีลนะเป็นศีลอย่างปัจจยนามัยกับ ไวยาวัจจมัยเป็นศีลแล้วก็ส่วนปฏิทานามัย นะการให้ส่วนบุญกับปัตตานุโมทนามัย นี่เป็นทานให้ส่วนบุญกันโมทนาส่วนบุญ แล้วก็ ธรรมสวนามัยการฟังธรรม ธรรมเทศนามัยการแสดงธรรมแล้วก็ทิฏฐุชุกรรมนี่ก็เป็นภาวนา เป็นภาวนาฉะนั้นบุญเนี่ยมันมีหลายระดับ ฉะนั้นเราเองเมื่อนึกถึงบุญก็เนี่ยนะศีลสมาธิปัญญาหรือว่า ทานศีลภาวนาเนี่ยนะเป็นหลักใหญ่ อ้าวต่อไปก็จะได้สมาทานองค์ของพระธรรมกถึกนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้อที่หนึ่งอาตมาภาพจะแสดงธรรมไปตามลำดับ ข้อที่สองอาตมาภาพจะแสดงธรรมชี้แจงถึงเหตุผล ข้อที่สามอาตมาภาพจะอาศัยความเมตตาแสดงธรรม ข้อที่สี่อาตมาภาพจะไม่หวังอามิสแสดงธรรม ข้อที่ห้าอาตมาภาพจะไม่แสดงธรรมกระทบตนและบุคคลอื่น ต่อไปชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสสุนันตุสักขโมกทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตาลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจคาเมตารุวนังคหเนเขวัตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลาวิสเมยกกันตปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะรวจนังสาทวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโล ยัมพทันตา ต่อไปบอกศักราชก่อนนะ อิธานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานาโตปัฏฐายะ ติสัตถิยุตตระปัญจสตาธิกานิทเวสังวัชรสัสสานิอติกันตานิ ปัจจุปันนกาลวาเสนะจิตตมาสัสสะทวาทัสมังทีนังวาระวาเสนะปนะ ระวิวาโรโหติเอวังตัสสะภะคะวะโตปรินิพพานาศาสนายุกาลคณนาสลักเขตภาติ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้ว 2563 พรรษาปัจจุบันสมัยเมษายนมาศสุรทินที่ 12 รวิวระ พระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค นั้นมีในอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ ต่อไปก็บูชาพระธรรมนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มุนินทะวะทานัมโพชะ คัพภะสัมภวะสุนทรีสรณังปานินางวานีไมหังปินะยะตัมมนันติ วันนี้ก็ เป็นทั้งพระไตรปิฎกและอรรถกถานะก็คือที่ออกวันที่10นั่นแหละเอามาใหม่นะเพราะว่าวันนั้นลบทิ้งไปเลยนะเพราะว่า นะคลื่นมันไม่ดีวันนั้น วันนี้เป็นคาถาที่6นะคาถาที่6เนี่ย สัมโพธิง พุทธเศรษฐานังสะสังเคโลกนายเก ทัสสังคุลีนมัสสิตวาศิรสาอภิวาทเย เราตถาคตเนี่ยคือพุทธองค์ตรัสเนี่ยเราตถาคต ได้นมัสการ ความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐทั้งหลาย พระโลกนายกพร้อมทั้งพระสงฆ์ ด้วย นิ้วทั้ง10นะประนมมือนะ ด้วยเสียงกล้าวนะอภิวาทประคอง นิ้วทั้ง10นะกราบไหว้ คาถาที่7ยาวตาพุทธเขเตสุระตนาวิชันติสังขิยา อากาสัทธาจะภุมมัทธามานาซาสัพพมหเรนะท่านบอกว่า ในพุทธเขตรัตนะทั้งหลายอัน นะนับประมาณไม่ได้ที่มีอยู่ในพุทธเขต ทั้งอยู่ ในอากาศทั้งอยู่บนบก เราตถาคตประมวลมาทั้งหมด ด้วยจิตใจที่ศรัทธาประมวลมาทั้งหมดเลยรัตนะทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกนะทั้งบน อากาศทั้งพื้นดินเอามาทำเป็นปราสาทถวาย ตัทธรูปภูมิยังปาสะทังมาปเยอหัง เนกภูมิมังรัตนมยังอุพิทังนภมุขตังเราตถาคต สร้างปราสาท ในภูมิภาคอันเป็นรูปยะนั้น หลายร้อยชั้นนะสำเร็จด้วยแก้วมณีสูงเทียมฟ้าเลยจดฟ้าเลยนี่ความหมาย ปฐมาเวลุริยาภูมิวิมลัพพสมาสุภา นาละ นาลินะชนะกินนาวรกันจนะภูมิยานะท่านบอกว่า ชั้นที่หนึ่งนะเป็นแก้วไพฑูรย์ นะแก้วไพฑูรย์ ที่เขียว ปราศจากมลทินเสมองดงาม เรือนกลมไปด้วยข่าย แห่งดอกบัวแก้ว พื้นก็เป็นทองคำอันประเสริฐนี่คือนะเอาสามคาถาก่อนนะวันนี้นะสามคาถานะคาถาที่6 7 8 9 10เนาะได้10ก็คือ5คาถานะวันนี้5คาถาก่อนเดี๋ยวค่อยไปต่อนะเอา อรรถกถาก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปต่อ อรรถกถานะตอนนี้ อรรถกถานี่คือนะ เตสุอาตีตพุทเทสุ กาตาธิการัญจะ อัตนา ทัสสะโพธิสัตว์ภูเตนะจักกวัตติรัญญาหุตวากตาสัมภารัญจะอานันทเถเรนะพุทโธภควาสัมโพธิงพุทธเศรษฐานันติ อาทิมหะ พระผู้มีพระภาคเจ้าอันพระอานนทเถระเนี่ยนะอานันทเถระ ถามถึงอธิการอันพระองค์ทรงกระทำแล้วในพระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตเหล่านั้น และใน และสัมโพและโพธิสมภารหรือว่าสมภารอัน พระเจ้าพระองค์ผู้เป็นโพธิสัตว์ซึ่งเป็นพระเจ้าจักรพรรดิกระทำแล้ว จึงตรัสพระคาถามีว่า สัมโพธิงพุทธเศรษฐานังเป็นต้นนะ โวอานันทะมะมะอปา ทานังสุนาหีติอธิปายโยอธิบายว่า อานนท์ผู้เจริญเธอจง ฟังเหตุแห่งเราตถาคต อหังอานันทะบุพเพโพธิสัมภารปูรณกาเลจักพัตติรัญญาหุตวาเศรษฐานังปัสสถานังปวิทะ จตุสัจจานังพุทธานังสัมโพธิงจตุสัจจมัคคยานังสัพพัญญุตัญญานังวาสิราสาอภิวาทเยติสัมพันธ์ว่า ดูก่อนอานนท์เราตถาคตเป็นพระเจ้าจักรพรรดิในการบำเพ็ญโพธิสมภารในกาลก่อน เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ได้ อภิวาท พระโพธิญาณ คือจตุมัคคญาณ พระสัพพัญญุตญาณของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐทั้งหลาย ผู้ตรัสรู้ผู้แทงตลอดอริยสัจสี่ สาสังเคสาวกะ สังฆสหิเต โลกนายเกเส พุทธเสเท พุทเททัสหิอังคุลิหิปะโพหิ หัตถะปูเตหินมัสสิตวาวันทิตวาศิรสา สีเสนะอภิวา ทิยะอาเทรนะโทมนังกัตวาปะนามังกโรมีติอัตโทอธิบายว่า เราตถาคต นมัสการพระโลกนาถ คือพระผู้ประเสริฐที่สุดในโลก ประกอบด้วยนะคือพร้อมทั้งพระสงฆ์คือประกอบด้วยพระสงฆ์สาวก ด้วย นิ้วทั้ง10ก็คือด้วยกระพุ่มมือทั้งสองข้าง น้อมศีรษะลงกราบไหว้ อธิบายว่ากระทำความนอบน้อมนะชมเชยนอบน้อมด้วยความเอื้อเฟื้อนั่นเองน้อมลงกราบ ด้วยใจ นะนิ้วกระพุ่มนิ้ว มือทั้งสองข้างนิ้ว10 นิ้วนะประนมไหว้ พระโพธิญาณ ประนมไหว้พระโลกนาถ พร้อมทั้ง พระสงฆ์สาวก ยาวตาพุทธเขตเตสุติทัสสะสหัสสะจักวาเลสุพุทธเขตเตสุ คำว่าประมาณเท่าไรในพุทธเขตก็คือ ในพุทธเขตอันมี หมื่นจักรวาลพุทธเขตนี่คือหมื่นจักรวาล อากาศธานะก็คือตั้งอยู่ในอากาศนะอากาศคตาภูมิธาก็คือภูมิตละคตาก็คือตั้งอยู่บนพื้นดิน เวรุริยาดโยสัตตรัตนา สังอาสังคียาสังฆารหิตายาวตายตกาวิชันติบอกว่า ก็คือรัตนะทั้งเจ็ดมีไพฑูรย์เป็นต้นอันนับไม่ได้ก็คือเว้นจากการนับคือมันเยอะนับมันไม่มีที่สุดเนาะ มีอยู่ประมาณเท่าไหร่ ตานิสภานิมานาซาจิเตนะสมาหเรนะ เราตถาคตประมวลรัตนะเหล่านั้นทั้งหมดมาด้วยใจด้วยจิตด้วยใจเนี่ยคืออธิษฐานนำมาเลยตังสุทุจิตเตนะอธิทิตวาอาริสามิติอัตโทอธิบายว่า รวบรวมมาด้วยการอธิษฐานจิต ตั้งจิตอธิษฐานจิตว่าจะรวบรวมรัตนะที่มีอยู่ในโลกทั้งหมดมาบูชา ก็ทำ เนี่ยคือ รวบรวมทั้งหมดด้วยจิตคำว่าด้วยจิตก็คือด้วยการอธิษฐานด้วยความตั้งใจทำด้วยความตั้งใจว่าเราจะทำ อย่างนี้ นะ ตรงนี้ เราจะทำอย่างนี้ด้วยใจเลยนะถึงใจ ปมะปาสาทสะสมันตา ราสิงกโรมีติอัตโทอธิบายว่ากระทำ เป็นกองโดยรอบปราสาทของเรา นะคือปราสาทมากองไว้รอบปราสาทเลย ตถารูปิยะภูมิยันติ คำว่าในปราสาทนั้นนะเป็นพื้นเป็นรูปิยะ หมายความว่า ตัสมิง อเนกภูมิมหิปาสาเดรูปะมยังรัตนมยังภูมิงนิมิตันติอโทนะอธิบายว่า ในปราสาทที่มีพื้นหลายชั้นเนี่ยนะเป็นอเนกนั้น พื้นนะสร้างด้วยเงิน เป็นรูปิยะนะสร้างด้วยเงิน อาหังรัตนมยังสัตหิรัตนหินิมิตังอเนกสตะภูมิกังปาสดัง อุปพิทังอุคตัง นภมุขตังอากาเซโชตนังมาปยินติ อัตโทอธิบายว่า เราตถาคต ได้สร้าง ปราสาท หลายร้อยชั้นซึ่งสร้างด้วย รัตนะทั้งเจ็ดนะแล้วด้วยแก้วมณีสูงเสียดฟ้า ส่องสว่างรุ่งเรืองอยู่ในอากาศเลยสูงเสียดฟ้าร้อยชั้นนะ ตาเมวะปาซาทาง นี่ยังนะตรงนี้ยังไม่ได้เอามานะ แต่ว่าตรงนี้ได้นะ ตัทมะ ตาเมวะปาซาทางวันเนนโตวิจิตรธรรมพันติตยาดิว มาหะนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะพรรณนาถึงปราสาทนั้นจึงตรัสพระดำรัสว่าวิจิตรธรรมผัง นะเสา วิจิต วิจิตเตหิอเนกหิมะสาระคลาดิวันเนหิ ธัมเพหิอุตสาปิตังสุกตังสุทุกตังลักขณยุตตังอาโรหะปริ นาหะวเสนะ สุทุวิพัตตังอเนกโกติสตัก คณะโตตรณะนิมิตตามหาระหะ คือสร้างปราสาท สูงนะยกขึ้นสูงด้วยเสา อันมีสีเป็นบุษราคัมมากมายวิจิตร นะทำในลักษณะ จำแนกอย่างดีเกี่ยวกับส่วนสูงนะส่วนกว้าง นะควรแก่ค่ามากเพราะสร้างด้วย นะที่ทาง นะเหมือนกับนิมิตโดย ดวงดาวนะ มีค่าหลายร้อยโกดเลยนะราคาสร้างสูง ปุณปิกิงวิสิทัง ถามว่าวิเศษอย่างไรอีก กันนะมายะสังคาตังก็คือมีร่างเป็นทองนะโครงสร้างคือพันด้วยทองคำนะแล้วก็ เป็นร่างทองมันก็ เรียกว่า ทำทองหุ้มเนาะ สุวรรณหิกตาตุลาสังคาตะวเลหิยุตตังคือประกอบด้วยวลัยอันเป็น คันถวย นะ ทำด้วยทองคำก็คือคันถวยนะ ตัทธาอุตสาปิตะโกนเตหิจะสัตเดหิจะมันดิตัง โสภิตังปาสัทธันติสัมพันโทสัมพันธ์ว่าปราสาทประดับตกแต่งทั้งด้วย นะ ปีกนกยูงที่ยกขึ้นแล้วก็ด้วยฉัตรในที่นั้น ปุณะปาสาทัสเสวะโสพังวันเนนโตปัทมาเวรุยาภูมิติตยานิมหะ พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะ พรรณนา ความงามแห่งปราสาทนั้นอีก จึงตรัสพระดำรัสมีว่าปัทมาเวลุภูมิ เวลุริยาภูมินะชั้นที่หนึ่งเป็นแก้วไพฑูรย์ ตถาอเนกาสตะ ภูมิปาสาทสะสุภาอิทธากันตามนาปา อภัสมาวลาหกะปะตะละสถิสาวิมลานิมลาเวลุริยะมณิมายานีลวันนาปะธมาภูมิอโหสิติอโทอธิบายว่า ปราสาทนะชั้นที่หนึ่งของปราสาทนั้นนะ ที่มีหลายร้อยชั้นนั้น งดงามน่าปรารถนาน่าใคร่ นะ เสมอนะเสมอแล้วก็เช่นกับ นะเช่นกับแผ่นทองคำเนาะ นะ เช่นกับไม่ใช่แผ่นเหมือนกับก้อนเมฆนะเช่นกับก้อนเมฆนะปราศจากมลทินแก้วปราศจากมลทิน มีสีเขียวนะเป็นแก้วไพฑูรย์มีสีเขียว ชละชนะ ชละชะนาละปทุเมหิ อากินาคือเกินกลด้วย ดอกปทุมนะที่อยู่นะที่เกิดตามน้ำนะในชายฝั่งนะสมังคตาประกอบพร้อม วรายะอุตมายะกาญจนาภูมิยาคือพื้นเป็นทองคำอันยอดเยี่ยมอันประเสริฐ สุวรรณภูมิยาวะโสปติติอโถอธิบายว่าย่อมงดงามด้วยพื้นที่เป็นทองคำนั่นเองนะนี่คือนะให้เราได้นี่คือความยาก แต่ก็ให้ทุกคนได้เห็นโอ้นี่คือ จิตใจ ให้เรารู้เพียงแค่คำเดียวนะ คำเดียวว่าจิตใจ จิตใจเรา ดีงาม ทำด้วยใจอธิษฐานด้วยนะต้องอธิษฐานด้วย นะทำด้วยการอธิษฐานว่าปรารถนาจะทำอย่างนี้อย่างนี้ ทำให้ได้อย่างนี้อธิษฐานนั่นแหละ จะมีพลังมาก วันนี้เนาะก็พอประมาณนะ เพราะว่ามันยาก โยมก็ฟังยากด้วยก็เอาเป็นบุญให้กับทุกคน ฉะนั้น ที่แสดงให้ฟังทั้งพระไตรปิฎกอรรถกถานี้เป็นธรรมเทศนาใหม่นะก็ถือว่าเป็น มหากุศลนะธรรมเทศนาใหม่ เป็นบุญ มหากุศล ธรรมเทศนาใหม่ แล้วก็มาก็แบ่งเป็นส่วนบุญให้ทุกท่านนะเป็นปัตติทานะใหม่นะท่านโมทนารับเอาก็เป็นปัตตานุโมทนาใหม่นะเอาต่อไปอาตมาจะ สวดมนต์นะสวดคาถาพระเจ้าจักรพรรดินะคนผู้ดู นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสัสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวารังคันทังสิวิรินจมหาเทรังกัจจยนันจมหาเทรังหังวันทามิทุรโตหังวันทามิทาตโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโสพุทธังอธิฐามิธัมมาธิฐามิสังฆังอธิฐามิต่อไป มงคลโสรสนะ โสราสมังการันเจวนวโลกุตระธัมมาจัตตโรจมหาธิปาปัญจพุทธามหามุนีเตปิตกาธรรมกันธาจกามวจราเทวาปัญจทัสสะภเวสจังตัสมังสิละเมวจา เตระสจตุตังคานิปาติหารจตวัสสะเอกเมรุสุราทัตเวจันโดสุริโยตถาสัตตสัมโพชจังคาเจวจุตตสาจักวัติใจการสวิสนุราชาสเพเทวามังปาลันสัพทาเอเตนมังคลเตเชนะสัพสติภวันตุเม ต่อไปต่อยุคเทวดานะ อัตถิอุนหิสาวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโร สัพพะสไตทัตถายตังตวังคานาหิเทวเต ปาริวัตเชราชทันเดอมุนเสปาวะเกปยักเคนาเควิเสภุเตอากาลมารเนนวาสัพสมามารณามุตโตปิตวาการมาริตังตัสเสวานภาเวนะโหตุเทโวสุขิสดา สุตสีลังสมาทายธัมมังสุจริตังเจเรตัสเสวานภาเวนะโหตุเทโวสุขิสดาลิขิตังจิตตังปูจังตารนังวาจนังกรุงเปรสังเทสนังสุตวาตสายุปวัตติติ สกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทมุสานังพุทธเตเจนะสุตินา นาสันตุปัตตวาสพเพทุขาปัสเมเตสกัตตวาธรรมรัตนังโอสังอุตมังวรังปริลาอุปสมนังธรรมเตเจนะสุตินานาสันตุปัตตวาสพเพพยาปัสเมเตสกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเจนะสุตินานาสันตุปัตตวาสพเพโรคาวุปัสเมนตุเต อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมเมนาพุทธตังโสโสตังพุทธปิติ สัพพิติโยวิวัตชันสัพโรโควินัสตุมาเตภวปันตรายโยสุขีติคายุโกวะพิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวโนสุขังพลัง บุญกุศลทั้งหมดนะที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในวันนี้อาตมาภาพขอยกถวายพุทธเจ้า28พระองค์เป็นพุทธบูชา บุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพยกถวายพุทธเจ้า28พระองค์เป็นพุทธบูชาแล้วนั้นเป็นบุญกุศลที่มีผลมากมีอานิสงส์มากอาตมาภาพขอแบ่งเป็นส่วนบุญนะให้กับ ท่านทั้งหลายที่เข้าฟังทาง YouTube นะให้กับทุกดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยนาลันทาแล้วก็ให้กับเทวดาทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ณวัดเลียบราชบำรุงแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นที่กุฏิที่วิหารที่ลานพระเจดีย์ที่พระโบสถที่ศาลาการเปลี่ยนแล้วก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมทั้งที่สิงสถิตอยู่ตามบ้านตามเรือนของญาติโยมตามต้นไม้ตามภูเขานะที่มีโอกาสได้ยินได้ฟังพระธรรมเทศนานี้ขอร่วมอนุโมทนาเป็นเจ้าของของธรรมทานถ้าขณะนี้กำลังประสบความทุกข์ขอให้พ้นจากความทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปนะสำหรับทุกท่านทุกคนนะที่เข้าฟังทาง YouTube อาตมาภาพขอให้ทุกท่านทุกคนนั้นจงประสบความสุขความเจริญนะปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมขอให้สิ่งนั้นพึงพลันสำเร็จตามมโนรสทุกประการนะ ที่ประสบทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ที่ประสบภัยขอให้พ้นจากภัยที่ มีโรคภัยไข้เจ็บขอให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บโดยประการทั้งปวงขอให้สุขสมหวังทันใจกันทุกๆคนนะเอาไว้พบกันใหม่เจริญพร